กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายนะคะ เรามาฟังข้อคิดแรงบันดาลใจรวมไปถึงสิ่งที่ทีม Awesome Junior โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ควบคุมทีมอย่างครูหนึ่ง อยากจะแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมค่ะ ครูหนึ่ง อัศนีเกลื่อนกลาดนะคะ หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อจริง แต่ว่าถ้าเอ่ยนามว่าเป็นคุณเพชรพสุขวันแก้วนะคะ แชมป์ Hip Hop International ที่สหรัฐอเมริกาหลายคนอาจจะร้องอ๋อ แล้วก็มีแฟนคลับ แล้วก็อีกหลาย ๆ เวทีเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขัน Asia Got Talent ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันมีเวทีประกวดเยอะ ทั้งประกวดในประเทศ แล้วก็ประกวดต่างประเทศระดับสากลอย่างเงี้ยค่ะ เออเด็กไทยจริง ๆ พอไปอยู่ในเวทีต่างประเทศแล้วเนี่ย เราสู้เขาได้ไหม เอาไม่นับแชมป์แชมป์ที่เราทีมเราคว้ามานะ แต่หมายถึงภาพรวม ถ้าเกิดว่าคนมองซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้ แล้วเราอยากจะผลักดันให้เด็กๆออกไปยังเวทีสากลมากขึ้นเรื่อยๆ เด็กไทยสู้เขาได้ไหม
เด็กไทยเอ่อมีความสามารถ
อืม
แล้วก็เอ่อเหมือนกับครูสอนเต้นหรือว่าแล้วแต่นันทนาการอื่นๆน่ะหนูว่ามันมันมันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวจริงๆในการถ่ายทอดเพราะฉะนั้นเด็กไทยสู้ต่างชาติได้สบายมาก
อืม อืม อืม
ก็คือเด็กเนี่ยเขาต้องร่วมมือกับเราให้ให้เติมเต็มให้ถึง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเข้าแข่งขันก็คือมันมันมันมองได้จากตัวผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆเองนี่แหละว่าทุ่มเทแค่ไหนสุดท้ายแล้วมันจบด้วยความทุ่มเท
ค่ะ อืม
และความสามัคคีแล้วก็ภาพรวมของเราที่มันออกมาแล้วมันมันมันต้องมีอะไรที่เดินหน้ายังไงอย่างนี้มากกว่า
อืม
คือมันดูตรงนี้เป็นหลัก
ค่ะ เด็กไทยหรือว่าเด็กเอเชียไม่ได้มีข้อเสียเปรียบในเรื่องของสรีระร่างกายอะไรไหม
ไม่ ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
การแข่งขันเนี่ยมันมุ่งไปที่ประเด็นสำคัญสำคัญคือ category ของมันมากกว่าที่เป็นการตัดสินว่ามันมันคือช่องอะไรที่ได้คะแนนมันมีอะไรบ้างที่เราจะโกยคะแนนจากช่องนั้นเพราะฉะนั้นมันคือความคิดล้วนๆในการที่จะนำเสนอ
อืม อืม คือการวางแผนของผู้ควบคุมทีมด้วยอืม
ใช่การวางแผน ใช่
สุดท้ายครูหนึ่งอยากจะส่งพลังหรือแรงบันดาลใจอะไรให้กับผู้ชมของเราในวันนี้จากผลงานของพวกเราค่ะ
เอาจริงๆขอพูดเป็นภาพรวมดีกว่าในแง่ของการที่เรามาเห็นแบบนี้อย่างแรกคือทุกคนคิดว่าเด็กๆมาทำกิจกรรมเนี่ยมีเวลาเรียนหรือเปล่าแต่เชื่อว่าผู้ปกครองในนี้มีการวางแผนให้ลูกอย่างดีในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเด็กที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเรียนไม่เก่งเลยทุกคนมีความคิดแล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องทางการศึกษาทุกด้านได้ดีมากๆแล้วก็เรื่องการเต้นเนี่ยทำให้เด็กๆมีสมาธิอย่างแรกและสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือการเต้นเนี่ยทำให้เกิดความสามัคคีเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
อืม อืม
ได้มองตัวเองว่าตัวเองควรแก้จุดไหนบ้าง
อืม
แล้วหนูเชื่อว่าตอนนี้เด็กๆอ่ะยังเป็นเด็กได้ขนาดนี้ความอดทนเขาเป็นเลิศเพราะฉะนั้น ไม่เคยห่วงเด็กๆที่นั่งอยู่ตรงนี้เลย เพราะว่าโตขึ้นต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพมากๆ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วทุกคนจะอยู่ในสังคมนี้แล้วเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตในทางที่ดีได้คือความอดทน
อืม
ถ้าเขาไม่มีความอดทนเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็ลำบาก แต่สุดท้ายแล้วถ้าเขาอดทนอยู่ที่ไหนเขาก็จะเป็นต้นๆของทุกๆสิ่งที่เขาเลือก
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญแล้วก็ความหมายของการที่เด็กมารวมทีมกัน แล้วก็เต้นจนกระทั่งคว้าแชมป์ มีการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ในแง่มุมที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง หรือหลายคนอาจจะมองข้ามว่าเราแข่งกีฬาเราทำนู่นทำนี่ หรือแข่งโอลิมปิกวิชาการอะไรต่างๆ ก็แต่ละด้านไป แต่ว่าเด็กๆที่มารวมตัวกันเต้น ไม่เพียงแต่จะได้ทักษะในเรื่องของการเต้น ได้การออกกำลังกาย ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่ได้ทักษะชีวิตที่ครูหนึ่งพูดถึงด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีม Awesome Junior ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย